ง ขอเบียร์3 ขวด หรือว่าหมูกระทะชุดหนึ่ง จ่อยกันนุย สีพองโมเดลแต่กระทะมันเฮากระมมแปลว่าอะไรครับ กระมมแปลว่าผู้สาว ไอเราก็ เราจะตำน้ำจิ้มสูตรไหนวะ แล้วทีนี้เราพูดถึงไหนแล้วเมื่อกี้ แล้วทีนี้ก็น้องก็เอาให้ดู อุ้ยเขาก็ใส่เสื้อ อันนี้วะ นู่นนี่นั่นก็เลยพูดไป พี่ก็บ่เห็นใส่พี่ก็ยังใหญ่กว่ากันเลยวะ ขนาดใส่เสื้อยืดยังดูใหญ่กว่า เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่จะทักไปถามมันใส่เสื้อในแบบไหนวะทำไมมันใหญ่จัง สุดหลง สะดุดไหมอ่ะ จะตำส้มตำกิน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคำอวยพร นึกว่าจะไม่มีคนอวยพรให้ซะแล้ว รอเสื้อเชลซีมาจากญี่ปุ่น Happy Birthday ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วอะ แล้วทีนี้ก็เลยอยากเห็นหน้าแบบจังๆ ถ้าเอ่ยชื่อไปทุกผู้ชายในนี้คือรู้จักกันหมด แต่เราจะไม่เอ่ยชื่อเราชื่อเด็กมอมอ แล้วเพื่อนเขาอีกคนก็ชื่อมอเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่ตรงปกนะแต่เขาไม่ตรงปกมากกว่าเราอีกบอกเลยสาวๆวันเกิดขอบคุณนะคะแค่ไม่พูดก็รู้ละ <laughs> ไม่ใช่มันตกใจนะเบียร์เมื่อคืนอะไปคือแบบ มันผอมมาก หรือว่าเราอ้วน ผอมใช่ว่าจะสวยสุขสันต์วันเกิดมีความสุขมากๆรวยๆเฮงๆไปเป่าเค้กที่เพลินไหมเนี่ยไม่ค่ะอยู่บ้าน ไม่มีเค้กให้เป่าอ่ะ อยากเป่าหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ย สั่งไว้แล้วครับเสื้อเฉกสี รอ เราเห็นบ่อยแล้วใช่ไหมแต่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยแต่ว่าเมื่อคืนอ่ะน้องชายอ่ะอ้วนๆอ่ะน้องมันก็เหมือนพี่สาวมันแหละ ทุ่มท้วมหน่อยมันก็บอกมันก็สะกิดพี่ เนี่ยคนเนี้ยแล้วมันก็เดินไปสั่งของตรงที่เรานั่งด้วยเนาะ ก็เลยหันมองไอ้เราก็เป็นคนที่แบบว่าชอบมองหาเรื่องซะด้วยสิมองยันน้องสะกิดเฮ้ยพอแล้วไปมองอะไรเขาจังเราก็อยากเห็นนะ แค่นั้นไม่พอเดินลัดหน้าไปหา พี่อีกคนฝั่งนู้นเดินไปดูแบบ เขาไปนั่งทำทรง สักพักก็น้องถามว่าผมก็ยังงงนะว่าทำไมเขามีเงินจากไหนเขาไปกินเหล้า แล้วทีนี้คือเขากินจากตลาดเพลินเสร็จแล้วเขาก็ไปเฟนเฟสเฟนโซนอะไรต่อ ก็เลยแบบก็อยากรู้เหมือนกันทำงานแทบเป็นแทบตายยังไม่มีเลย อุ้ยเปลี่ยนจากหัวใจโอนค่าเบียร์มา3 ขวดไป จะเอาอะไรวะเนี่ย หาช้อน ไปขับรถก่อนโอเคขับรถให้คุณหญิงเหรอ ขับดีๆล่ะอย่าให้ใครแซง ของแรงรถมันแรง มีแต่เงินญี่ปุ่นค่ะเสียใจไป โอนมาเป็นเงินไทยไม่ได้หรอสัก300ทำอะไรกินคุณหญิงเถอะนะ <laughs> เนียนปะล่ะ ว่างๆเราต้องพาคุณหญิงมาตำแก้วกันแล้ว สวัสดีค่ะหายไปไหนมาลืมน้องแล้วมั้ง Happy Birthday เฮงๆรวยๆภาษาขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับ ถึงเราจะไม่เคยรู้จักมาก่อน แต่ว่ามันเป็นเนี่ย <coughs> มิตรภาพ ที่ดีต่อกัน เดี๋ยวนวดมะนาวให้มันมีน้ำก่อน สวัสดีค่ะ ผู้บ่าวเมืองชล แซ่บอีหลีบ่แฮงบ่แซ่บบักคัก เนี่ยเห็นไหมน้ำมันเยอะ สวัสดีครับน้องสาวสุดสวยพิมพ์ไม่จบมันส่งไปก่อน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า สรนาเนียงคืองามแท้ตะเคียนรามจ้า ยังนาตะเคียนรามสวัสดีครับทำอะไรกิน วันนี้วันเกิดตัวเองจะทำสุดฝีมือเลย วันนี้วันเกิดตัวเองจะทำกับข้าวสุดฝีมือ ทำน้ำจิ้มย่างหมูค่ะ แล้วก็จะตำส้มตำทำข้าวผัด สุขสันต์วันเกิดนะคะ อุ้ยขอบคุณนะคะ คือบางครั้งอะมันไม่ได้จำเป็นต้องแบบใหญ่โตหรอก แต่ว่าแค่คนแบบรู้จักกันในนี้แล้วมาอวยพรให้เราแค่นี้เราก็มีความสุขมากพอละ ไม่ต้องมีอะไรไม่ต้องหรูหราอยู่จังหวัดไหน Happy Birthday มีความสุขมากๆขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Birthday นั่นเองเหรอ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลย ขอบคุณที่เอ็นดูแล้วก็ติดตามหนูนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปลงบ่อยๆ จะทำให้ชีวิตตัวเองแบบอยู่แบบยังมีความสุขสุขสันต์วันเกิดครับ ขอบคุณนะครับคุณพอกระเทิน อย่างนี้เลย มันคือมาแสบแท้ วันเกิดปีนี้ก็แก่ขึ้นอย่างมากเลยแหละ เราจะใส่สูตรมะขามเปียก มีความสุขมากๆนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่อวยพรให้หนู ตำอะไรเนี่ย หนูทำน้ำพริกจะไปจิ้ม สวัสดีเธอ สวัสดีค่ะ หนูจะทำน้ำพริกไปจิ้มหมู จะย่างหมูจ้ะ กินคนเดียวเยอะจัง น้องจะมากินด้วยค่ะ น้องที่ไปด้วยกันเมื่อคืนนั่นแหละ เพราะว่าเมื่อคืนวันเกิดน้อง วันนี้วันเกิดพี่ เพิ่งเลิกงานเหรอคะคนสวย เลิกตั้งแต่ 5 โมงแล้วค่ะ Birthday เอ่ย ขอบคุณค่ะ Birthday นะคะ ขอบคุณมากเลย ทำอะไร ทำน้ำจิ้มสูตรเด็ด บอกเลยว่าทุกคนต้อง อื้อหือ น้องทำ Eastern Seaboard เปล่าครับ ใช่ค่ะ ทำอยู่ Eastern Seaboard ធ្វើអី ធ្វើបុកគ្រឿងហូបសាច់ជ្រូកអាំង ចាំបងប្អូនមករកក្នុងបកលហងទៅណាំបាយនៅចាំបងប្អូន แซ่บเลย